สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน มาดูดินหมักกันนะ ถ้าเราไม่หมัก บางทีจะมีพวกด้วงพวกอะไรเป็นไข่ของเขาอยู่ในนี้ แล้วเขาก็จะไปเจริญเติบโตในกระถางแล้วไปกัด รากไม้เรา รากก็จะเสียหาย แล้วถ้าเราหมักเขาพวกไข่พวกอะไรก็จะตายขนาดนี้ยังร้อนมากนี่ดินหมักนะ ไม่ใช่ปุ๋ยหมักนะร้อน เขาถ้ามีไข่แล้วน่าจะอยู่ไม่ได้เนี่ยร้อนมากเลยข้างในนี้ หมักมาประมาณสี่วันแล้วครับ กำลังร่วนเลย พืชชอบมากเลยแบบนี้ ถ้าเราไม่หมักก็ได้แต่ว่าถ้าเราหมัก เราก็จะฆ่าแมลงบางชนิดได้ด้วย วันก่อนลองแง้มๆดูมีราขาวแต่ตอนนี้ราขาวไม่มีแล้วร้อนมากเลยต้องอีกสักหลายวันให้เขาเย็นก่อนแล้วก็เอาไปปลูกผักได้ ส่วน ดินหมักสูตรมีอะไรบ้างเคยทำคลิปไปแล้วนะ ก็คร่าวๆนะก็ ดินสองส่วนแล้วก็มี มีแกลบเก่ามีถ่านด้วยนะถ่านละเอียดละเอียดนะพวกเศษถ่านนะถ่านหุงข้าวนะ แล้วก็มี ขุยมะพร้าวแบบละเอียด แล้วก็มีลำ มีถ่าน สามสี่อย่างใส่ให้มันโปร่งให้มันร่วนแล้วก็ ราดด้วยน้ำปลาหมัก น้ำปลาหมักเราก็ทำเองนะผสม กากน้ำตาล เพื่อให้จุลินทรีย์มากินความหวาน แล้วเขาก็จะย่อยให้มันร่วนนี่ร่วนมากๆเลยเนี่ยเบาด้วย พืชจะชอบมากเลย ถามว่าถ้าเราไม่หมักได้ไหมถ้าเราไม่หมักก็จะมีด้วงไม่รู้ด้วงมาจากไหน แต่ถ้าเราหมักอย่างนี้ด้วงก็อาจจะไม่มีละ ไข่เขาก็อาจจะตาย กำลังนั่นน่าจะหมักได้สัก ข้างล่างยังร้อนอยู่เลยเดี๋ยวจะหมักต่ออีกสักหน่อยนึง ดินหมักจะต่างกับปุ๋ยหมักนะเพื่อนๆดินหมักก็คือเอาดินเก่ามาหมัก ส่วนปุ๋ยหมักก็ใช้พวก พืชสีเขียวพวกหญ้าพวกกระถินอะไรพวกนี้สีเขียวแล้วก็มาหมักนะมันจะต่างกันนะ แล้วเดี๋ยวพอเราจะปลูกเราก็เอาดินเนี่ย เอาดินนี่นะสองส่วนแล้วปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนคลุกกันแล้วก็ปลูก ไว้คอยติดตามนะเพื่อนๆ ที่ต้องลองนี้ไว้เพราะว่า มันจะมีไอน้ำขึ้นมาแล้วให้ไอน้ำมันมาลงไปข้างๆต้องลองหาอะไรลองไว้หน่อยเดี๋ยวจะหมักต่ออีกสัก สักหลายวันหน่อยให้เขาเย็นหน่อยนี่เขารู้สึกเขายังร้อนอยู่เลย ถ้าร้อนๆเราไปปลูกเดี๋ยวพืชอาจจะตายได้นะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ